ครับสวัสดีครับมาพบกับเสือร้ายลาซานอีกแล้วนะครับวันนี้อยู่โกดังนะครับวันนี้อยู่โกดังนู่น วันนี้อยู่โกดังนะครับวันนี้จะพามาปลูกผักนะครับพืชผักสวนครัวนะครับ ปลูกไว้กินเองนะครับโควิดคงอีกนานนะครับผม มาดูกันเลยนะครับมา ตอนนี้เรากำลังลงปุ๋ยกันครับ เรากำลังลงปุ๋ยก่อนนะครับทีมงานเรานะครับ ปลูกผักกินเองนะครับ ปลูกผักกินเองนะครับช่วงนี้นะครับพอ อะไรที่จะลดค่าใช้จ่าย ช่วยเจ๊กับเฮียได้ก็จะช่วยลดนะครับ เราถึงมาปลูกผักกินเองนะครับมีหลายอย่างนะครับ มีคะน้ากวางตุ้ง มีพริกมีผักกาดนะครับ มาชมกันเลยนะครับเอออาร์ตนะครับ จะปลูกให้ขึ้นวะนี่คนอย่างสี่นี่ฮะ มาดูนะครับตอนนี้เราลงตามครับตอนนี้เราลงปุ๋ยคอกไปนะครับ เรา เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยให้มันเข้ากันนะฮะ แต่ละอันว่าอาร์ตขึ้นขึ้นไปเหยียบอย่างนั้นดินมันก็ชงไว้มันก็แน่นสิโอ้ผิดหลักการแล้วนี่ ตอนนี้ใส่ปุ๋ยไปก่อนก่อนนะครับให้มันทั่วทั่วแค่นั้นแหละ ตอนนี้เอาไว้ใส่ ตอนมันโต งบประมาณอยู่นี้เจ็ดร้อยล้านนะฮะลงทุนเนี่ยนี่ ผักนะครับเจ็ดร้อยล้าน พันล้านพันล้าน นะครับ ติดตามครับ จะทำการปลูกแล้วนะครับผมโอเค ตอนนี้แปลงสุดท้ายนะครับคนโสดนะครับ เออคนโสดโปรโมทให้ด้วยเขาบอก ทำการปลูกนะครับมีเยอะแยะนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ อันนี้ผักกาดนะครับ ผักกาดขาว ผักบุ้งนะครับผักบุ้งเราเน้นผักที่โตไวกินไวได้นะครับ อันนี้ผักชีผักชีจีนนะครับผักชีจีน แล้วก็ อะไรอีกวะ มีพริกด้วยครับมีพริกด้วยนี่ มีพริกด้วย มาติดตามชมกันครับ แล้วก็อันนี้อะไรนะ คะน้าครับ
เห็นไหมนี่ขึ้นแล้วนี่
คะน้าคะน้ายังยังยัง
ยังไม่ลง
อืม
ยาไม่ยาเลย
คะน้าครับ แล้วก็มีอีกอันนึง ผักชีลาวนะครับ นี่ผักชีลาว เรามาดูผลงานว่า กี่วันจะขึ้นเนาะยังไม่รู้เลยนี่ ต้อง รอติดตามนะครับ โอเคครับผม มาเลยครับเราจะมาปลูกนะครับ เออทีนี้แหละขีดยาวๆเลย ผักบุ้งปลูกง่ายนะครับ อ่าจะพามาปลูกแล้วครับ อย่าเพิ่งกบเลยโรยก่อนพี่ดูว่ามันจะ เหลือเยอะขนาดไหน ถ้าเยอะเรา ผักแต่ไม่เสมอมันสูง
สูง
จะได้กินบ่น้อพี่น้อง เอาเลยเลยหยอดไปเลย
เดี๋ยวทีละเม็ดเนี่ย
โรยโรยโรยไหมโรยตามร่องไหม
จะมันหายแบบนี้เหรอ มันเป็นไงวะ
กระจายข้อมือ ปลูก ปลูกไว้กินเด้อครับบ่ได้ปลูกขาย
บทสั่ง
ทางอาร์ตเราโรยแล้วครับ เฮ็ดให้มันดีๆขึ้นหน้าตานี้
ดี หน้าตาผมคือตรงนี้
ไว้อาร์ตมึงโรยกองกันงี้เลยเหรอ
โรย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 ให้เป็นอันนี้หน่อย เอามา
นี่มีไม่มี
จะมาติดตามดูครับว่ามัน จะเกิดไหมครับปลูกให้ดีๆเหมือนหน้าตาหน่อยช่างอาร์ต ช่างภาพอาร์ตของเรานะครับยิ้มอย่างเดียวนะครับ สงสัยเติมมาเยอะนะครับ
ปูไม่ขึ้น อ้าวหมดแล้ว
เลย
พอดีว่ามีแต่สี่ห่อตัว ปลูกตอนเที่ยงเปี้ยงๆเนี่ยใครพาปลูกผักตอนเที่ยงนี่ ไม่มันไม่เป็นไรนะครับมันไม่ใช่เบี้ย มันไม่ใช่เบี้ยผักนะครับมันเป็นแค่เม็ดนะครับปลูกตอนไหนก็ไม่ ไม่เป็นไรนะครับ
ใครบอกใครบอกใครบอก
บอกเองคิดเองเออเอง <laughs> เงา เดี๋ยวจะให้ดู ภาพรวมๆนะครับ นี่เราอันนี้อย่างดีนะครับทำที่ล้อมอย่างดีนะครับ เดี๋ยวจะจะมาถ่ายตอนที่มันเกิดแล้วครับจะทำ ถ่ายให้ดูไม่มีอะไรจะถ่ายแล้วครับผม เลยมาทำพืชผักสวนครัว โอเคครับผมติดตามครับ ครับ โรยเลยครับโรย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  ปลูกผักทำกันเด้อพี่น้อง โอ้ฮ้อนฮ้อน ร้อนไหม ร้อนมาก
ซ้อม เดี๋ยวออกงานเดี๋ยว
อ่าตอนนี้พี่แปะเรามาช่วยแล้วครับ แปลงที่สองนะครับผักชีนะครับผักชีจีนนะครับ เออเกลี่ยเลย แปลงที่สองเราผักชีจีน ต่อไปก็จะคะน้าผักกาดรวมๆเลย แถว
รวมเลยตรงนั้นน่ะ
แถวละสองสองร่องเนาะ
อืม รวมไปเลย
ปลูกผักนะครับวันนี้ครับ
เข้ามาไอ้นี่รวง
ปลูกผักที่อยู่โกดังนะครับปลูกผักกินเองนะครับ
รวงมันมีแค่สี่รวงเอง
ปลูกผักกินเองนะครับช่วงนี้ โควิดคงอีกนานครับมาดู ที่แปะปลูกนะครับวันนี้ แดดครับแดดไหม้แล้ว เดี๋ยวคอยมาติดตามช่วงที่มัน
งอกเงย
ที่มันงอกขึ้นมาครับผลงานจะเป็นยังไงครับ ว่าโอ้หน้าตาอย่างนี้ก็ปลูกผัก กินได้ตัวเนาะอ่านเนาะ โอ้ขยันวันนี้พอเอาเมียได้แล้วว่านี่ไอ้ยิ้มจิ๊บจิ๊บเนี่ยช่างอาร์ตของเรานะครับ มาปลูกผักที่โกดังนะครับผม วันนี้นะครับ สี่แปลงนะครับ รวมๆไปเลย อู้ร้อนเข้าร่มก่อน โอเคครับผมติดตามครับ มาดูเม็ด อันนี้อะไร
ในคณะ
คะน้าครับ เม็ดเล็กมากนะครับซองหนึ่งมี ห้าพันเนาะลุยเลยช่างอาร์ต เอาถี่ยิบเลยนะ โรยอันนั้นมันห่างโพดโรยถี่ยิบเลยอะ
อันนี้อันนี้อันนี้ปลูกยัง
ยัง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 
อันนี้อะไรเนี่ย นาย
ติดตามครับผมโอเค ตอนนี้ สักปลูกผักชีนะครับ ฝั่งนี้ของอาร์ตปลูกคะน้าเด้อติคอติดตามด้วยท่านผู้ชมมันจะเกิดหรือมันจะตายมันจะดับแนวยังไงมา ทอยมาดูกันนะครับ
ไอ้อาร์ตจะปลูกไหม
ทางนี้ของศักนะครับศักปลูกผักชีลาวนะครับอันนี้ของพี่แป๊ะนะครับ ผักผักชีจีนนะครับตอนนี้เราจะร่วมมิตรนะครับ ได้เอาอย่างละแถวแค่ไหนเอาแค่นั้น รวมมิตรนะครับฝั่งนี้เราจะรวมมิตรเลย เดี๋ยวเอาเราต้องมีภาคสองครับซื้อมา งบ เจ็ดร้อยนะครับงบหมดนี่นะครับซื้อมาเยอะเกินนะครับกลัว ว่านึกว่าแต่มันจะไม่พอนะครับเหลือนะครับดูดูแล้วนี่ปลูกได้สองสามครั้งนะครับ โอ้ร้อนมากครับช่วงนี้ครับผมโอเคครับผม ฝั่งด้านของพี่แปะก็เริ่มเกลี่ยนะครับพี่แปะลงเม็ดนะครับ เริ่มเกลี่ยแล้วครับ โอ้ยเม็ด มีบ้างขึ้นเป็นนิดหน่อยครับไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราก็รดน้ำตอนเย็นอย่าลืมรดน้ำหน่อยเด้อตอนเย็นรดบางๆก่อน เดี๋ยวเม็ดมันจะเน่า
ไม่กลัวอะไรหรอกกลัววันนี้เขาจะ เอาแบบชุบหนัก
เฮ้ย
อย่าร้อนอย่างเงี้ย
ว่าอาร์ตมาปลูกผักฝนตกหนักท่วมเม็ดเน่าไม่ได้นะมันต้องได้กินแหละสักต้นเนี่ยอาช่างฝนมาปลูกกับเขาหน่อยที่สักแผง มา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 เข้ามาเข้ากล้องหน่อย
ร้อนอย่างนี้แหละอันตรายนะ
โอเคครับเดี๋ยวมาดู ช่างภาพฝนมาปลูกผักนะครับผมปลูกผักจะให้ปลูกผักกาดนะครับผมโอเคครับผมติดตามครับ มาครับมาปลูกผักนำกันครับปลูกเลยใครอยากปลูกปลูกอันไหนปลูกเลยพี่ เหลือเยอะเหลือเยอะเลย ซื้อมาเยอะเกินเอาไปปลูกตรงไหนก็ได้ส่วนตัวเพื่อจะใส่ เพื่อจะใส่กระถางมีกระถางไหมปลูกลองปลูก ว่ามันจะสวยกว่าในแปลงไหม
อะไร
เหลือ
อะไรใส่หมดเลย
แถวหมดแล้ว แถวหมดแล้ว
เอาถี่เลย
ใส่ที่ใส่เยอะเลย เกลือมันใส่ไม่ขึ้น
เออ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นด้วยอาร์ต
ตรงไหน
ฝั่งนู้นโรยไปเลย
หมดแล้ว
โรยถี่ๆโรยอัดไปเลย
อัดไปเลยนั่นน่ะ
อัดไปเลย เออจับวานคือเอาวานคือปุ๋ยบริแมนว่าให้วานคือปุ๋ยเลยอัดนั่น อะไรที่ยังไม่ได้ลงมั่ง ผักชีลาวลงแล้วใช่ไหม
ลงแล้ว
ก้มลงต่ำๆสิมันกระเด็นออกนั่นเออก้มลง อืมต้องให้บอก อยากได้แตะเมียวันนั้น <laughs> หยอกหยอกเด้อ ครับ จะให้ดูมุมกว้างๆนะครับทีมงานนันทวันนะครับวันนี้ผมอยู่โกดังครับ ปลูกตอนเที่ยงเลยเพิ่งมาจากธุระนะครับนี่ครับบรรยากาศรอบๆ อยู่โกดังครับผม มาปลูกผักนะครับว่าจะปลูกตอนเย็นก็กลัวกลับบ้านค่ำนะครับผม นี่รถของเราอยู่นี่ครับผม โอเคครับผมติดตามครับ
ประกาศมั้ยล่ะ
เอาเลย
นี่อยู่แต่ไปเอาประกาศมา ใส่ไปไหนเหลือเหลือมันเหลือล็อกหนึ่ง
พริกเนี่ยไม่ต้องปลูกเยอะถ้าต้นหนึ่งขึ้นมาก็กินไม่หมดเนาะ
โอ้ต้นหนึ่ง
นั่นแหละอันนี้โรยไปเกือบซองหนึ่งแล้วมั้ง
ไม่หมดแต่เราเอาไปขายได้ไง
โอเคครับตอนนี้ทีมงานของเรากำลังจะเกลี่ยนะครับผม ตอนเย็นค่อยรดน้ำให้มันชุ่มๆตอนเย็นเดี๋ยวพี่ กลับแล้วพามาปลูกแค่นี้แหละ ร้อนมาก โอเคครับติดตามครับมาดูที่ฝนของเรานะครับร่องสุดท้ายนะครับร่องสุดท้ายปลูกอะไรนะที่ฝน
ผักชีต้นหอมนี่แหละ
ประกาศ
ผักกาดขาวนะครับจะขาวหรือจะแหล่นะครับมาติดตามนะครับ
ยำปลากระป๋อง แล้วก็ผักบุ้งเนี่ยผัก
ปลูกผักเด้อมาปลูกผักนำกันนะครับผม
รับเนี่ย
ปลูกผักตอนเที่ยงนี่แหละพูดได้ผ้าเห็ด
ผักบุ้ง
อาร์ตอาร์ตมันบอกปลูกเลยพี่ยังไงก็เกิดมาบอกอาร์ตอาร์ตเป็นคนบอกนะครับบอกบอกให้ปลูก
ตับปะเนี่ย
ครับ
มากำเนี่ย
โอ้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 
ที่บ้านไปเหลีย
ซื้อมาเยอะเกินครับเหลือ
ซ่อนเลย
โอเคครับผมติดตามครับตอนนี้เรากำลังเกลี่ยนะครับ
ผักบุ้งแม่ผักบุ้งแม่
มีทางเข้ามีทางอะไรออกเลยครับอย่างดีนะครับ
ผัดประมาณผัดเจริญบ้าน
ตากเราตากไว้สองวันนะครับ
ตัดมา
โอเคครับผมติดตามนะครับ ตอนนี้ติดฝนกำลังเกลี่ยแล้วนะครับผม ครับผมมาติดตามผลงานครั้งต่อไปนะครับ
โอเคครับผม
เราจะอัดอัปเดต อัปเดตพืชผักนะครับ ว่ามันจะ สวยขนาดไหนครับ เกิดมาเวลามันเกิดมานะครับ ผม
อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งหนึ่งสัปดาห์
ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูนะครับ ว่าตอนมันเกิดจะเป็นสวยขนาดไหนครับ ผม ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว